ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง FRODO TH วันนี้เราจะมา <coughs> ทำการ ปลุก เผ่าสกายเปีย ซึ่งมันพูดยากนิดหนึ่งโอเค ซึ่ง เราอยู่ <laughs> ซึ่ง <laughs> วันนี้ผมก็จะมาพาไปที่ที่แบบ ก็ที่รับเผานะฮะ ใช้ผลอะไรก็ได้บินไปเลย แต่ผมแนะนำว่าเป็นผลแสงดีกว่า ยิ่งมีถาวรก็ยิ่งดี <laughs> คือการบินไปเลยครับ บินไปเลย บินและตามผมมา โอ้เดี๋ยวติดโอเคครับ ตรงประมาณนี่แหละ เดี๋ยวตรงนู้น ประมาณต้นนี้นะฮะ ประมาณต้นนี้มันจะมี NPC รับ quest ซึ่ง quest ก็คือจะให้เราไปเก็บ ดอกไม้3ดอก ซึ่ง ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องหาดอกไม้ เพราะฉะนั้นเราจะมีผู้เชี่ยวชาญ มานะฮะ นั่นก็คือ โอเคครับ ผู้เชี่ยวชาญครับ มาเลยครับผม
2,000 years later.
โอ้ เขามาแล้วครับ ชื่อของเขาชื่อโซโลจิแซโอเคครับ นำทางไปเลย นำทางไปหาดอกไม้ ใช่ เฮ้ยเขามีการทักทายผู้ชมมาว่าเขาเห็นกล้องนี้ โอ้ซึ่งดอกแรกนะฮะเราจะพา ซึ่ง <coughs> เราจะไปดูที่ดอกแรกนะก็คือดอกสีทองนะฮะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาได้บอกเราว่า แป๊บนึงนะ <coughs> โอเคขอโทษครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาได้บอกเราว่า แป๊บ ให้ตีบอสให้ตี monster ซอมบี้พวกนี้นะฮะ เนี่ย ตีไปเลย ตี โอเค ก็ตีจนกว่ามันจะ drop ดอกไม้สีเหลือง ซึ่งผมจะขึ้นรูปให้นะครับ โอเคหวังว่าทุกคนคงเห็นรูปแล้ว พอเราได้ดอกไม้สีเหลืองนะ ต่อไปก็สีฟ้านะฮะ ซึ่งสีฟ้าก็จะ drop อยู่แถวๆนี้แหละครับ ซึ่ง มันจะมีโอกาส drop อยู่ตรง ผู้เชี่ยวชาญบอกผมว่าตรงนี้นะฮะ นี่ประมาณ ต้นนี้ ข้างต้นไม้แล้วก็ ตรง นี้เนี่ย แล้วก็ตรง นี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีนะก็แล้วก็ประมาณตรงลงศพแถวนี้นะฮะ นี่ทั้ง3ตัว3ที่2ที่ตรงนี้เลย เนี่ย แล้วก็ตรงเกาะพเนจรตรงนี้นะ แล้วตรงเกาะพเนจรตรงนู้นนะตรงเกาะพเนจรเห็นเงาๆไหมนั่นแหละ โอเคก็ <coughs> ส่วนใหญ่เวลาโอกาส drop นะมันจะอยู่ใน ถ้ำข้างในนี้ แล้วก็พอ เนี่ยตรงนี้ เข้าไปข้างในนี้นะฮะแล้วมันก็จะมีรูเล็กตรงนี้ ข้างในเลย โอเค พอเราเข้ามาข้างในนะมันจะมีเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ เนี่ยตรงนี้เลยนี่ แล้วก็ตรงเนี่ยรอบๆนี่แหละมีหมดเลย โอเค ลงไปข้างล่างนะครับผู้เชี่ยวชาญ ให้ผู้เชี่ยวชาญลงก่อนโอเคหลังจากนั้นเราจะไปที่เกาะอุซบกันเนี่ยเดี๋ยวโอกาสผมหาย โอเค ไปเกาะอุซบกันเลย อ๋อนั่นไงผู้เชี่ยวชาญเขากำลังบินตามผมมาอย่างรวดเร็ว ช่วงที่เกาะอุซบนะฮะจะ เดี๋ยวแป๊บนึงตัวรอไปถึงก่อน แถบเกาะจะเกิดแค่สีฟ้าโอกาส drop มีประมาณ 50-60% ไม่ก็40แถบประมาณนี้ ก็มีโอกาส drop อยู่ก็มีโอกาส drop อยู่นะ ประมาณนั้น แล้วยังไงก็ได้ขอแค่มีโอกาส drop แค่นั้น ตรงนี้นะโอเค เริ่มมองไม่เห็นละเงามันเต็มมาก เดี๋ยวนะหมอกมันเยอะเกินเนี่ย นั่นไงเราเจอคุณโซโลจิเซตแล้ว โซโลจิเซตนี่รวดเร็วจริงๆผมไม่ค่อยมาถูกเกาะเท่าไหร่ ครับนี่ครับคือเกาะอุซบเล็กๆเนี่ยแหละอยู่ประมาณ บอสนี่แหละ มันจะเกิดที่ตรงนี้นะฮะตรง นี่เห็นไหมนี่ดอกสีฟ้าอย่างนี้เลย เนี่ยเป็นดอกนี้เลยนะนี่ เก็บขึ้นมาเก็บไม่ได้ไม่ได้รับ quest แล้วก็ประมาณใน เกิดแค่ตรงนั้นเกิดแค่ตรงนั้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราว้าไปช่วงเช้าก่อนเพราะว่าอีกดอกนึงจะเกิดที่ช่วงเช้านะฮะ
2,000 years later.
โอเคก็ตัดมาตอนเช้าเลยโอ้ อีเรื่องนานโอเคตอนนี้ผู้ช่วยของเราไปไหนเราก็ไม่รู้ตามมาเถอะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยตามหาเดี๋ยวเราค่อยเรียกผู้ช่วยออกมานะฮะ รอสักนิด เพราะว่าผู้ช่วยคือ Stand เพราะว่าผู้ช่วยของผมคือ Stand นะ Stand ของผมเอง เนี่ยซึ่งดอกไม้สีแดงนะส่วนใหญ่จะ drop อยู่ที่ปราสาทดูฟ้านะซึ่ง ปราสาทดูฟ้าก็จะ นี่เลยตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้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  นี่ตรงหน้าบ้านเลย ตรงหน้าบ้านเดี๋ยว ตาม แล้วตรงไหน ตรงนี้เลยนี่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  เนี่ยประมาณตรง นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ตรงนี่ประมาณแถวๆนี้แหละแล้วก็จะ drop แถวๆ พุ่มไม้ตรงไหนวะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะ drop ตรงแล้วก็จะ drop ตรงพุ่มไม้ตรงนี้นะเดี๋ยวหาก่อนพอดีว่าเซิร์ฟมัน โหลดนิดๆโอเค นั่นไง งั้นนี่ตรงนี้เลยฮะแต่จะอยู่ที่พุ่มตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นอีกครับนั่นนี่แล้วก็ตรงนี้ อีกพุ่มหนึ่ง หาเลยฮะถ้าเกิดไม่เจอก็ไปที่เกาะไปก่อนที่เกาะกินโซนนะมันอาจจะมีอยู่ จะ drop ช่วงตรงต้นไม้ ตรงไอ้ดอกทานตะวันนะครับแต่ดอกทานตะวัน เนี่ยประมาณตรงนี้ครับแถวดอกทานตะวันตรงนี้ ก็ถ้าไม่เจอ ประมาณอ้อมดอกทานตะวันแล้วก็อ้อมตรงนี้ ถ้าไม่เจออะไรจริงๆก็ ตรงนี้ฮะ ถ้าไม่เจอจริงก็ตรงนี้เลยครับ กำลังไปกำลังขับไปอย่างรวดเร็วขับเหรอบินดิ ซึ่งโอกาส drop ตรงนี้สูงมากตรงนี้โอกาส drop ตรงที่ผมกำลังจะไปนี่สูงอยู่ เพราะสูงเลยมันจะเป็นตรงบันไดมั้ง นี่ถึงตรงบันไดตรงนี้ใช่ไหมนี่มันจะอยู่ประมาณนี่เลย คุณลงไปข้างล่างแล้วก็หาเลย นี่อยู่ตรงนี้นะโอเคฮะพอเราได้ ดอกไม้ครบ3อันแล้วปุ๊บ เราไปหา NPC ตัวเดิมนะฮะ เดี๋ยวหา NPC ตัวเดิมนะฮะแล้วเราก็จะ เสียตังค์ประมาณ150,000ไอ้500,000 500,000นะในการทำ500,000เบลีในการ ทำขั้นที่2ในการ ทำขั้นแรก ขั้นต่อจากขั้นแรกขั้นที่2โอ้ขอเรียกขั้นที่2เลยแล้วกัน พอทำขั้นที่2เสร็จปุ๊บเดี๋ยวนะขอไปถึงก่อนค่อยเอาไปต่อ ผมจะเรียกเป็นขั้นแล้วกันเอาขอเรียกขั้นนี้ว่าขั้นที่2แล้วกัน นี่ครับเรามาหา NPC ตัวนี้แล้วมันจะบอกคุณว่า เสียตังค์500,000เพื่อได้รับขั้นที่2แต่ปีกคุณจะยังไม่ใหญ่ขึ้นคุณจะกระโดดสูงขึ้นสักนิดนึงแล้วก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวค่อยบอก skill ทีหลัง แล้วหลังจากนั้นฮะคุณไปเจอกับบอสหนึ่งตัวที่ผมรักมากเลยอยู่ที่ปราสาทโดฟานะฮะ คุณจะต้องสู้กับมันแต่ถ้าเกิดคุณไม่สู้คุณก็ข้ามช็อตคุณสู้ไปแล้วคุณก็ข้ามข้อนี้ไปเลย ซึ่งแต่ผมก็อยากสู้อยู่ดี ขอเปลี่ยนผลเป็นผลอะไรดี ถ้าสู้กับบอสงั้นก็ผลนี้เลยแล้วกัน ผล อยู่ไหนเนาะ เนี่ยเอาผลนี้แล้วกันเพราะผมถนัดพวกผลสายโซออนเอ้ยพารามิสเอ้ยพารามิเซียโอ เค เรามาถึงเกาะ โดฟานะฮะแล้วก็ ทำไมนะขออนุญาตคัดนึงโอเคเราเข้าไปที่โดฟาเราเข้าไปโดฟากันเลยนะฮะ โอเคเราจะเจอบอสอ้าวโดฟาไม่เกิดฮะ โอ้ต้องรอโดฟาเกิดอีกเลยงั้นก็ตัดไปตอน
เติมแรก Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.
ปัญญาอ่อนกันอยู่สักนิดนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกนะท่านผู้ชม ก็พอเราตีโดฟาเสร็จแล้ว เราจะไปหาคุณกบน้อยของเรา ผมขอเรียกว่ากบปะเลยแล้วกัน นะ โอ้ เรื่องผมนี่เต็มหลอดนะ นี่ตรงนี้ เรื่องผมนี่เต็มหลอดนะจากหมดหลอด โอ้วิ่งช้าเลยกัน ต้องใส่ พอใส่แล้ว นะครับ เราคือนี้ของใครไม่รู้ที่ทำอะไรไม่รู้ช่างมัน โอ้คุณโซโลจิสเขาทำอะไรนั่นน่ะ ไปดูดีกว่า เขากำลังทำเขากำลังตีบอสอยู่ เราไม่ต้องสนใจเราทำคอนเทนต์ของเราต่อไป ว่าเขาเป็นพระเอกที่ช่วงแรกครับแล้วก็ช่วงหลังเขาก็เป็นคนดี เราก็จะมา นี่ฮะ ก็เข้าไปเลยฮะ นี่คุยกับคนกับปะ เขาจะให้ quest เรา ว่า ให้เราฆ่าคนจากเผ่าสกายเปียนหนึ่งคน คุณยินว่าคุณเป็นสกายเปียใช่เขาเป็นสกาย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
ก็ แนะนำว่าให้
I just wanna get her all alone on a mattress.
คน
I just wanna have it, I just gotta have it.
ถ้าเกิดคุณไม่มี เพื่อน
Rumors all around say her body is fantastic.
เหมือนกันผมแนะนำว่าคุณไปหา
All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
คุณแบบ มีเพื่อนที่
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
สกายเปียก็ ขอเพื่อนเพื่อมาเสีย
And I've always learned it better with a hands-on education.
สละ
So I need a private session if you get what I am saying.
ก็
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better.
หัวหน้าผมตี เรียบร้อยฮะเขาตายแล้วนะ
And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me.
เมื่อเราตี เขา เป็นการเสีย สละ เข้ากลับไปที่ตรงนั้นต่อเดี๋ยว ตรงนี้โอเค แล้วเราก็มาขอพรกับคุณกับป่าว่า ให้ฉันได้ โอเค <coughs> เรามาขอพร เรามาบอกคุณกับป่าเรามาแล้ว คุณกับ ซึ่งถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดติดตามด้วย